แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 29 ตุลาคม 2567 มีความคืบหน้ามาอัปเดตสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทล่าสุดวันนี้กันนะคะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยอมรับมีสิทธิ์สูงที่จะทยอยแจกเงินหมื่น 2 งวดด้วยกันนะคะ โดยแบ่งจ่ายเป็นเฟส 2 และเฟส 3 แต่การันตีประชาชนจะได้รับครบ 10,000 บาท แจ้งเตรียมรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพร้อมชงบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจในเร็วๆนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ เช่นเคยส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เห็นด้วยหรือไม่กับการทยอยแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็น 2 งวดนะคะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในวันนี้นะคะว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างรอการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ โดยคาดว่าจะมีการประชุมในเร็วๆนี้ เพื่อเตรียมหารือเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะต้องเร่งออกมาในช่วงปลายปีนี้ ต่อเนื่องถึงต้นปี 2568 รวมถึงจะมีการหารือเกี่ยวกับความคืบหน้า โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตด้วย ทั้งนี้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งหมดนั้นในส่วนของกระทรวงการคลัง ได้เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรัฐบาลยังยืนยันว่าจะเดินหน้าจ่ายเงินในรูปแบบดิจิทัลวอลเล็ตให้กับประชาชนในส่วนที่เหลือที่จะได้รับสิทธิตามโครงการเพื่อเป็นการเดินหน้า และสนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อรองรับและเสริมสร้างความเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวสำหรับกระบวนการจ่ายเงินนั้นล่าสุดนายจุลพันธ์ยอมรับว่ามีแนวโน้มและมีความเป็นไปได้สูงที่จะทยอยจ่ายเป็นงวดๆไม่ได้จ่ายเป็นก้อนเดียวแต่ท้ายที่สุดแล้วยืนยันว่า ประชาชนทุกคนที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอน กระบวนการจ่ายเงินจะเป็นแบบทยอยจ่ายหรือจ่ายเป็นก้อนยังต้องขอมาพิจารณาดูในส่วนของรายละเอียดดูข้อมูล ดูความเหมาะสมและดูตัวเลขทุกอย่างประกอบกัน แต่ยอมรับว่ามีแนวโน้มมีความเป็นไปได้สูง และมีสิทธิ์ที่จะทยอยจ่ายเป็นงวดๆก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามีสิทธิ์และมีความเป็นไปได้มาก ซึ่งหากจ่ายเป็นงวดก็ต้องแยกเป็นเฟส 2 และเฟส 3 ซึ่งรายละเอียดต้องรอให้ที่ประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจพิจารณาก่อน แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่นอนคือทุกคนจะได้รับเงินครบ 10,000 บาท อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้มีการระบุว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ถึงต้นพฤศจิกายน 67 ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการนัดหารือกันโดยจะมีวาระเรื่องการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งรวมถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตลอดจนจะมีการรายงานเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆทั้งมาตรการที่ได้ดำเนินการไปแล้วอย่างโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลน วงเงิน 100,000 ล้านบาทของธนาคารออมสินและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆที่เตรียมจะนำเสนอนี่คือคืบหน้าล่าสุดจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยอมรับมีสิทธิ์สูงที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตจะทยอยแจกเป็น2งวดโดยแบ่งจ่ายเป็นเฟส2และเฟส3แต่ยังยืนยันการันตีว่าประชาชนทุกคนจะได้รับครบ 10,000 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ อัปเดตความคืบหน้า 29 ตุลาคม 2567